สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เต็นท์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามารีวิวรถออปชั่นเยอะนะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้ดีมากๆคันหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับตัว Mazda CX-5 นะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เอส พี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันนะคะ ว่าตัวนี้มีออปชั่นเด่นๆ อะไรบ้าง อะไรที่บอกว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคากันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะเริ่มจากตัวตัวฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะมีความโดดเด่นโดยที่ว่ากระจังหน้าจะเป็นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะได้ออปชั่นตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวโลโก้ตัวนี้นะคะ โลโก้ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกอัจฉริยะ ระบบป้องกันการชนนะคะ ตัวนี้อยู่ในตัวนี้ได้เลยนะคะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่ซึ่งมีความเด่นชัดนะคะ สามารถมองเห็นได้เด่นชัดมากๆเลย นะ ค่ะ มาดูที่ไฟค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ Running Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ จะมีความโฉบเฉี่ยว มากกว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะ จะมีความโฉบเฉี่ยว โดยที่ไฟเขาจะเป็นตาแบบนี้นะคะ มีความโฉบเฉี่ยวด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะก็จะเป็นด้านหน้าอ่า เป็น เส้นอย่างนี้ชุบโครเมียมยาวไปอย่างนั้นเลย
Wow.
มาดูกันที่ตัวเซ็นเซอร์กันบ้างนะคะ เซนเซอร์เซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้าจะมีทั้งหมดสี่จุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีสี่จุดเลย นะ แล้วตัว ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกมีความแปลกค่ะ ไฟตัดหมอกจะมีความเล็ก เล็กมากค่ะ แต่มีความส่องสว่างได้มากเลย สว่างกว่าไฟดวงใหญ่นะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มาเริ่มจากที่ทางด้านล้อนะคะ ล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ลาย two-tone นะนะคะ ยางใหม่ๆยังใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกมองข้างกันนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ จะมีความโฉบเฉี่ยวด้านไฟเลี้ยวตรงนี้ค่ะ จะให้ความสปอร์ตขึ้นมาอีกนะคะ จะมีความโฉบโฉบเฉี่ยวมากมายเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ อ่า เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลย มาดูที่ตัวไฟค่ะ ไฟด้านหลังก็จะเป็นโคมดำค่ะ ตรงนี้จะได้ความโฉบเฉี่ยวดุดันนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะได้เป็นสปอยเลอร์ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เซ็นเซอร์ด้านหลัง ทั้งหมดอีกสี่จุดเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ เปิดมาแล้วเราจะดูแล้วเราจะได้เห็นความกว้างของเขาว่าเขาจะกว้างขนาดไหนนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พอเปิดออกมาเราก็จะปลึ้งพบกับความกว้างนะคะ ความกว้างของรถคันนี้นะคะ ซึ่งรถคันนี้ได้ความกว้างมากๆเลยสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ สะดวกสบายกับการใช้งานนะคะ มียางอะไหล่ด้านล่างตัวนี้ อุปกรณ์แม่แรงอะไรก็ครบนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนปิดก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของ Mazda CX-5 กันต่อเลยค่ะนะคะ สุดยอดของความไฮโซแล้วก็ความหรูหราอยู่ด้านในนี้เลยค่ะ เริ่มจากด้านตัวเบาะนะคะ เบาะคู่หน้าค่ะ ทั้งคนคนนั่งคนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะทั้งสองบานจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังปรับได้เลย อ่าตื้นลึกหนาบางก็ปรับได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านคอนโซลด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมที่เปิดแบบโครเมียมนะคะ อ่า มากับมาพร้อมกับลายไม้ตรงนี้เลยนะคะ แผงประตูทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบ piano black กระจกมองข้างตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกบานหน้านะคะ แบบออโต้นะคะ ปรับออโต้หนึ่งบาน จ้ะ มาดูด้านน็อตบ้างค่ะด้านน็อตที่ฝาบานอาประตูบานพับนะคะรอยน็อตก็ยังไม่มีรอยถอดนะ และคันนี้รับประกันการชนหนักพลิกคว่ำนะคะได้รถสวยรถเดิมไปใช้งานเลยลูกค้าท่านใดที่มองหารถอเนกประสงค์จะใช้งานช่วง วันหยุดยาวนี้นะคะติดต่อกันมาได้เลยมาถึงด้านพวงมาลัยมั้งค่ะพวงมาลัยตัวนี้ พวงมาลัยตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะหุ้มหนัง นะแล้วก็ตัวนี้นะคะสั่งงานวิทยุได้นะคะแล้วสายวางสายโทรศัพท์อยู่ฝั่งนี้เลยควบคุมการทำงานของรถก็อยู่ฝั่งขวามือนี้เลยนะคะตัวเรือนไมล์ค่ะเรือนไมล์ของเรานะคะก็จะเป็นเรือนไมล์ขนาดใหญ่เลขไมล์ของเรานะคะคันนี้ Mazda CX-5 คันนี้นะคะ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า โลนะคะแค่นั้นเองนะวิ่งไม่เยอะเลยนะคะแล้วก็มาถึงด้านเครื่องเสียงบ้างค่ะ เครื่องเสียงตัวนี้นะคะของเรา เป็นของ Bose นะคะ แล้วการดีไซน์ตัวแอร์ของรถ Mazda CX-5 คันนี้ค่ะก็จะมีการดีไซน์แบบนี้ ทุกๆช่องเลยนะคะ ซึ่งเป็นความแปลกใหม่คอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะดูเรียบหรูแบบนี้เลยนะคะ เรียบหรูแบบนี้เลยนะมีลำโพงตรงนี้อยู่ด้านบนนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะเวลาเราขับขี่นะคะไมล์ก็จะขึ้นที่กระจกให้เราเห็นเลยนะคะแล้วก็ตัว ด้านตรงคอนโซลตรงนี้ค่ะก็จะได้ตกแต่งกันเป็นลายไม้นะคะเป็นลายไม้โดยมี แถบชุบโครเมียมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะเพิ่มความหรูหราค่ะสุดยอดของความไฮโซก็คือรถ CX-5 ตัวนี้นี่แหละค่ะ ดี วี ดี นะคะมีช่องใส่ ดี วี ดี อยู่ตรงนี้นะคะเป็นช่องแอบอยู่เล็กๆนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวแอร์นะคะก็จะเป็นแบบนี้ทุกบานเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะได้เป็นปุ่ม push start ทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของไว้ตรงนี้นะคะก็แล้วก็จะมีมุมเล็กๆนะคะของ power outlet อยู่ตรงนี้ เป็นมุมเล็กๆอ่ะหนึ่งตัวเลย นะคะตัวนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะอ่าแล้วก็ระบบควบคุมการทำงานของวิทยุก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะโดยที่ตอนแรกก็จะขึ้นตรวจสอบสภาพแวดล้อมคือเราจะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ นะคะ เราจะสามารถเอ่อมีตัวเซ็นเซอร์สามารถ จำลองการมองเห็นได้รอบทิศทางนะคะอ่า Navigator อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ สามารถเล่น แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ วิทยุตัวนี้อ่าแล้วก็ตรวจสอบการประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้เราตรวจสอบได้เลยเฉลี่ยตั้งค่า reset อะไรตรงนี้เราสามารถดูการใช้งานของแบตเตอรี่นะคะตัวแอร์หรือว่าการสึกหรอของรถได้หมดเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ถ้าเราออก เราก็จะสามารถตรวจสถานะรถได้นะคะ จะสามารถดูการบำรุงรักษาอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้หมด ตรงนี้จะมีกำหนดนะคะ ให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องกี่เดือนนะคะ เปลี่ยนยางตอนไหนนะคะ การใช้งานของเรา เราต้องเปลี่ยนอะไรมั่ง ตรงนี้มันจะบอกเราหมดเลยนะคะ ซึ่งสุดยอดอัจฉริยะจริงๆค่ะ สำหรับรถ Mazda CX-5 ปี สองพันสิบแปด รุ่นนี้นะคะ ช่องวางแก้วของเราค่ะ ช่องวางแก้วก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ด้านช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บของตัวนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นเล็กๆอยู่ข้างในค่ะ ก็คือจะมีสายเสียบ ยู เอส บี นะคะ สายเสียบ ยู เอส บี สองช่องตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น power outlet นะคะ power outlet นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ เอส ดี card นะคะ ใส่ เอส ดี card ได้เลย อ่า ช่องเก็บของก็กว้างขวางอยู่นะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายความกว้างของรถคันนี้ยังไง เดี๋ยว ถ้าเทียบกับขนาด big size นะคะ นั่งได้ สองสาม คนสบายๆเลยนะคะ คันนี้เบาะก็จะได้ตัวเบาะแบบ car seat แล้วนะคะ แล้วก็เบาะสามารถพับได้ทั้งสามตอนเลยนะคะ ลักษณะของการพับนะคะ ก็จะพับได้เป็นแบบนี้ บึม อ่ะ พับง่าย นะคะ พอพับมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องโดยสารกันนะคะ พอพับเบาะแล้วจะได้ความกว้างขวางสะดวกสบายของตัวรถมากๆเลยนะคะ ได้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยมากมาย นะคะ และสำหรับเบาะกลางนะคะ เบาะกลางก็มีลูกเล่นเช่นเดียวกันค่ะ ลูกเล่นก็คือตรงนี้จะเป็นช่องวางแก้วเนอะนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดมานะคะมันก็จะมีลูกเล่นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะสำหรับคนนั่งด้านหลัง ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับคนข้างหน้านะคะ สะดวกสบายกับการใช้งาน ต่อไปค่ะอาจะเป็นตัวแอร์ แอร์หลังนะคะ แอร์หลัง ไม่ต้องห่วงเลยนั่งหลังแล้วจะร้อนนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วย นะ ได้ไฟด้านบนหลังคาด้วยนะคะ จะได้เป็นแบบทัชแบบนี้ ต่อไปไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะห้องเครื่องนะคะของเราจะได้เป็นเครื่อง Skyactiv นะคะ เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะดูห้องเครื่องนะคะ จะได้ความสดใหม่จากโรงงานเลยนะคะ ดูสภาพการใช้งานจากแผ่นกันความร้อนนะคะ จากสภาพห้องเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีบิดเบือนนะ รูน็อตที่ฝากระโปรงยังไม่มีรอยถอดยังไม่มีรอยขยับนะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ อ่า รูน็อตกลมๆเลยนะคะ ได้ยังมีโลโก้มาสด้าอยู่ตรงนี้นะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะสติกเกอร์อยู่ครบ อ่าสวยๆงามแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์นะคะไว้ใช้กับครอบครัวนะคะวันหยุดยาวนี้นะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ดนะคะติดต่อปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ดในรถคันนี้ที่ราคาไม่แพงนะคะต้องบอกเลยเน้นเลยนะคะบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับออปชั่นรถความปลอดภัยนะคะของรถนะคะทุกๆสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรถตัวนี้นะคะราคาตั้งอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งไม่แพงเลยนะคะประหยัดจากป้ายแดงนะคะมาเกือบ เจ็ดแสน บาทนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับรายละเอียดของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอ่าไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะทางเต็นท์ของเรานะคะมีบริการขับรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้านเลยนะคะแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์อ่าดอกเบี้ยของเรานะคะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะดอกเบี้ยถูกสุดๆนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือลูกค้าจะเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนก็ได้นะคะอ่าสำหรับรถคันนี้ของเรานะคะเราแถมบริการเครื่องเกียร์ให้นะคะได้นานสูงสุด สองหมื่น กิโลหรือว่าสองปีเลยนะคะแล้วก็แถมบริการฉุกเฉินช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะให้ลูกค้าไปด้วยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงตัวนี้นะคะทางเราแถมให้หนึ่งปีกันไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะยังไงฝากรถ Mazda CX-5 เอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ